สวัสดีครับช่างแบงค์304ครับ วันนี้เจอกับของเล่นใหม่ของ ECU Shop นะ Boost Speed Next ครับ Boost Speed Next นะ ชื่อเท่มากเป็นคันเร่งกล่องปลดล็อกคันเร่งแบบปรับได้ 14 ระดับนะ พร้อมฟังก์ชันบลูทูธนะ วันนี้อยู่ในรถ All New นะ All New 2.5 นะครับ น้องมาร์กนะน้องมาร์กนะติดตั้งกล่อง boost ไปนานแล้ว วันนี้มาเพิ่มเรื่องของคันเร่งไฟฟ้าตัวใหม่ล่าสุดออกมาได้ 3 วันเอง จัดเลยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ราคา 4,900 บาท รีโมทเขาหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่รีโมทไม่เท่าไหร่ฮะ รีโมทรุ่นใหม่เท่อยู่ครับ ไอ้ที่เท่คือน้องที่ถืออยู่นี่ มือถือเนี่ยซัมซุงฮะ ต่อแอปได้ด้วย ตอนนี้อยู่โหมด0น้องมาร์คลองเปิดสักเบอร์ 6 กดกดตึ๊กตึ๊กตึ๊บ ตึ๊บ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 นี่ เอาเลย <laughs> เปิดนะ มันสามารถเปิดปิดได้ทั้งตัวรีโมทแล้วก็ตัวแอปนะ ต่อเชื่อมได้ทางบลูทูธนะฮะ ฟังก์ชันได้เท่มาก ตอนนี้อยู่เบอร์ 6 สามารถสูงสุดได้เบอร์ 14 นะลองใกล้ไปเรื่อยฮะ ถึงเบอร์ 14 ครับ 8 9 10 11 12 13 14 นะครับ เบอร์สูงสุดคือเบอร์ 14 ฮะ เร็วสุดแล้วคันเร่งตื้อตาดเลยนะ กดอีกทีเป็นเบอร์ 0 ครับ กลับมาเบอร์ 0 เหมือนเดิมนะครับ พร้อมฟังก์ชันที่หลากหลายในแอปนะฮะ เริ่มจากตัว Eco Mode ประหยัดน้ำมันนะครับ เราสามารถตั้งสูงต่ำได้ จะเอาต่ำเอาสูงได้ คุณมาร์คเลื่อนขึ้น เรื่องตัวดู จะเอาประหยัดน้ำมันแบบไหนก็ได้ แล้วสามารถเปิดได้ตลอดเวลานะครับ เปิด on เปิด off ได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะขับรถอยู่ก็สามารถเปิดได้ขอแค่ยกขาออกจากคันเร่งนะฮะ อีกโหมดหนึ่งโหมดต่อไปจะเป็นโหมดกันลื่นไถลนี่โหมดนี้ กันลื่นไถลลองคุณมาร์คลองเหยียบคันเร่งฮะ มาร์คลองเปิด on ปึ๊บ ลองเบิ้ล เบิ้ลนะครับ จะสังเกตว่าคันเร่งทำงานตามจริงตามแอปเลยไวด้วยนะครับ แล้วสามารถตั้งให้สูงให้ต่ำได้ว่าจะเอาการลื่นแบบไหน 50% 70% 80% สามารถทำได้นะฮะ ฟังก์ชันนี้ล้ำมากนะฮะ จากรถแข่งออกมาทำให้รถบ้านนะฮะ แล้วก็โหมดสุดท้ายเป็นโหมดกันขโมยคุณมาร์คเข้าโหมดกันขโมยเลย ปึ๊บ ไปบอกทางบ้านอย่าบอกใครนะว่า <laughs> ใส่ล็อกอะไรไว้นะครับ4 รหัสนะ สามารถกันขโมยได้ 100% ปึ้งล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ล็อกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองเบิ้ลกันเล่นกันดูนะครับเอามาร์คเบิ้ล นะรอบไม่ทำงานนะเอาเบิ้ลครับ ไม่ทำงานนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะกดที่รีโมทนะรุ่นเก่าเราจะกดที่รีโมทนะมันสามารถล็อกที่รีโมทได้แต่รุ่นใหม่เราล็อกที่มือถือ นี่เลยล็อกที่มือถือเลยนะครับแล้วพอเดี๋ยวลองปลดครับคุณมาลองปลด ไม่มีใครรู้รหัสของเราฮะไม่มีใครรู้รหัสของเรานะครับ อ่ะปลดเรียบร้อยแล้วนะครับ รีโมทจะเข้ามาอยู่โหมดศูนย์นะฮะลองเบิ้ลครับมาครับ เบิ้ลครับ โอเค กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ กลับมาใช้ลองเริ่มเบอร์7เบอร์8ครับ นี่ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะ คุณมาร์กกดที่มือถืออย่างเดียวเลยนะฮะ ล้ำเลยครับ คันนี้ฮะ ECU ฮะ Boost Speed Next นะครับ ขอบคุณนายแบบสุดหล่อนะคุณมาร์คฮะ รถคันนี้หล่อจริงๆฮะ เครื่องเสียงเต็มลำเลยจากช้าง Power Sound นะครับ นี่ พระเอกจริงฮะ ใส่ฝากระโปรงคาร์บอนมาเรียบร้อยนะ Monza F1 นะครับ หล่อจริงๆนะครับ ขอบคุณนะคุณมาร์คฮะ สนใจก็มาได้ฮะ ราคา 4,900 บาทครับตัวนี้นะ ตัวใหม่ล่าสุดจาก ECU Shop Boost โทษทีฮะ Boost Speed Next ครับผม